สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายในเรื่องของการทำขิงยืดนะครับ ซึ่งขิงยืดที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการแกะสลักของไทยในโบราณนะครับ สามารถนำมาประกอบอาหารนำมา จัดตกแต่งจานอาหาร และนำมาถนอมอาหารในลักษณะของการแกะสลัก ดองในโหลนี้นะครับ ซึ่งในโหลนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะของการดองสามรส และก็ดองดองเปรี้ยวหวานนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำขิงยืดทรงสามเหลี่ยม มาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกในการทำขิงยืดนะครับ อันนี้จะเป็นขิงยืดทรงสามเหลี่ยมนะครับ ก็ให้เลือก ขิงใน ขิงอ่อนที่มีลักษณะเรียวยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เหลาเป็นทรงสามเหลี่ยมตามแนวยาวเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เฉือน เฉือนเนื้อด้านข้าง ออกนะครับ ให้เป็นลักษณะทรงสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ต้องทำปลายให้เรียวแหลม เพื่อความสวยงามนะครับ ไปนะครับก็จะแกะกลีบเลี้ยง ทั้งหมดหกกลีบนะครับ ตามมุมและก็ตามด้านของทรงสามเหลี่ยม ให้รอบด้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เซาะเนื้อออก โดยการนอนมีดนะครับ เข้าไปหาตรงรอยมีดที่เรากรีดไว้ ครับ เสร็จแล้วนะครับให้บ้าง ตรงมุมสามเหลี่ยมทั้งสามด้าน ให้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ไล่ลงมาเป็นชั้นๆนะครับ นะครับทำไล่ลงไปจนสุดปลายเลยนะครับ นี่นะครับถึงประมาณนี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะฉลุ โดยแทงปลายมีดให้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับแต่ว่าสามเหลี่ยมนี้เราจะมีสามด้านเราก็ต้องแทงให้ครบไป ทุกด้านนะครับ โดยให้ปลายมีดทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทรงสามเหลี่ยมสามารถนำไปรับประทานเป็นผักแหนมนำไปประกอบอาหารและนำมา ดองสามรสได้นะครับ ครับ